สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกเวิร์กช็อปหนึ่งนะครับ วันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ผมจะจัดอีก mini workshop หนึ่งเป็น mini workshop Set ระบบ Live ด้วยตัวเอง แต่ว่าเป็นงาน mini event Online นะครับสำหรับองค์กรหน่วยงานสถานศึกษาบริษัทภายใน หรือว่ากลุ่ม House Mini Production เล็กๆ ทั้งหลายใดๆก็ตามนะครับ ที่อยากจะจัดรายการสดถ่ายสัมภาษณ์ mini event อีเวนต์เล็กๆนะครับไลฟ์ผ่านออนไลน์ ผ่าน Facebook ผ่าน YouTube จะ present สินค้าประชุมสัมมนาประชุมปิดภายในสอนออนไลน์ หรือกระทั่งเป็น mini concert นะครับอยากทำ video conference จัดกิจกรรมจัดอีเวนต์ต่างๆ เล็กๆ ภายในองค์กรหรือว่า outdoor indoor ผมเคยทำคลิปสอนไปหมดแล้วนะครับทั้งเบื้องหลังทั้งวิธีการทำนะครับ ไปย้อนดูกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครดูแล้วแล้วรู้สึกว่ายังงงๆ ลองทำตามแล้วยังเกิดปัญหานะครับ ภาพยังไม่ชัดเสียงยังไม่ดี แสงยังไม่ได้ เจอปัญหาเรื่องระยะ เจอปัญหาเสียง เจอปัญหาเรื่องมันกระตุกไม่ชัด หรือกระทั่งยังไม่เคยลองทำอะไรเลยนะครับ ตั้งแผนกใหม่ขึ้นมาได้รับมอบหมายงานใหม่ขึ้นมาปีนี้ แล้วลองเริ่มต้นลงมือทำเอง อยากให้คุณภาพมันดีกว่าการไลฟ์โดยมือถือ เราอยากใช้ production ที่มัน pro มากขึ้น แต่ว่าไม่อยากจะให้ใหญ่อลังการมากเกินไปนะครับ ใน mini workshop สำหรับ mini event Online นี้นะครับ ผมจะปูใหม่ตั้งแต่พื้นฐานการ live stream เหมือนเดิม แต่หัวใจก็คือเรื่องของ production ที่เราจะ adapt จาก production ใหญ่ๆ งบเยอะๆ ลงมาสู่งบระดับปานกลางหรือว่าไม่มาก แล้วให้ได้คุณภาพที่ชัด แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายไปเคลื่อนย้ายมาเก็บง่ายใช้งานง่าย ตั้งค่าง่าย เราจะไล่กันแบบสรุปเป็นโพยเลยนะครับ แล้วก็แนะนำอุปกรณ์ แนะนำ production วิธีการตั้งค่ากล้อง การจัดแสง การตั้งค่าโปรแกรม แนะนำสเปคคอมที่เหมาะกับงานด้วยสองอย่างที่ผมใช้ออกงานใช้รับงานประจำในแบบ mini production นะครับ ให้ภาพมันชัดเสียงมันดี คุมง่ายใช้ง่ายแล้วก็ไลฟ์มีคุณภาพนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ add ไลน์นะครับ @Asayhi มี at ด้วยนะ @Asayhi add ไปจะมีแอดมินเข้ามาช่วยดูแลเรื่องการลงทะเบียน สามารถมาตัวเปล่านะครับ มาเรียนรู้มาดูแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับ ในงานมีถามตอบกันสดๆนะครับ พกปัญหามาลองคุยกันดูได้นะครับ เจอกันวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ